สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เข้าสู่วันที่หกของการอธิษฐานด้วยกันแล้วนะคะ ปัจจุบันเนี่ยเป็นที่ยอมรับโดยทั่วกันแล้วว่า ผู้หญิงมีบทบาทสำคัญไม่น้อยไปกว่าผู้ชายเลย แต่ผู้หญิงมุสลิมกลับถูกคาดหวังให้แต่งงาน มีลูก โดยมีหน้าที่หลักคือดูแลบ้าน ตลอดจนสอนลูกๆเกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนา ประเพณีรวมถึงวัฒนธรรมต่างๆด้วย แม้ว่าผู้หญิงมุสลิมจะออกไปทำงานนอกบ้าน แต่ก็ไม่ได้เป็นที่ยอมรับนัก พวกเธอจะถูกกดค่าแรง หรือบางครั้งก็จะถูกล่วงละเมิด ในวัฒนธรรมมุสลิม ผู้หญิงจะต้องปกปิดรูปร่างของตนเองจากผู้ชายที่ไม่ใช่คนในครอบครัว สวมผ้าคลุมเพื่อคลุมทั้งใบหน้าและร่างกาย ทำให้ใบหม่อนรู้สึกซาบซึ้งใจในความรักที่ยอมเสียสละของผู้หญิงมุสลิมมากค่ะ พวกเธอรักพระเจ้า รักสามี รักครอบครัว จึงยอมถ่อมใจ เพื่อที่จะเสียสละหลายอย่างให้กับคนที่ตนรัก ใบหม่อนอยากให้พวกเธอรู้ว่า พระเยซูคริสต์ก็ได้เสียสละพระองค์เองเพื่อพวกเธอด้วยเหมือนกัน ในยอห์นบทที่ สิบห้า ข้อ สิบสาม บอกว่า ไม่มีผู้ใดมีความรักที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ก็คือการที่เขายอมเสียสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตนเอง หัวข้ออธิษฐานวันนี้ของเราก็คือ ขอพระเจ้าอวยพรผู้หญิงมุสลิมที่จะได้รับการปลอบประโลมในจิตใจ พบความรักของพระองค์ที่ไม่มีเงื่อนไข และมีประสบการณ์ใกล้ชิดส่วนตัวกับพระองค์ วันนี้ใบหม่อนขอฝากเรื่องราวเอาไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ